พบกันอีกแล้วนะครับก็ขอไหว้ทุกท่านเลย ผมแค่จะแวะพาคุณไปรู้จักกับเกมเกมหนึ่งที่เพิ่งเปิดกันมาแบบสดๆ ร้อนๆเลยล่ะ เกม Idle RPG ผสม Tactical ที่มีความแฟนตาซีในภาพสุดน่ารัก ที่นอกจากคุณต้องนำทรัพยากรมาหมั่นอัปเกรดให้ทีมคุณแข็งแกร่งขึ้น การใช้สมองเฉียบแหลมในการรับมือศัตรูก็จำเป็นอย่างมากเช่นกัน ผมบอกแล้วว่าเกมนี้นั้นมันค่อนข้างจะเบาชิ่งรอยหยักในสมองคุณได้ดีเลยแหละแถมมีอย่างอื่นที่เบาชิ่งมาพร้อมกันด้วยนะครับ <laughs> YouTube เมตตาผมด้วย Dragon Traveler ผจญภัยไปกับทีมของคุณฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานาตามล่าและค้นหาแหวนทั้ง 5 บวกอีก 2 วง ทำไมไม่บอกว่า 7 วงอ่ะ คำมันคล้องจองกันดี แถมยังต้องรับบทเป็นฟาฟเนียมังกรแห่งความชั่วร้าย ที่ต้องช่วยนักรบสาวอย่างซิกฟริดกอบกู้อาณาจักรของเธอกลับคืนมา ผมบอกเลยว่าฉากเปิดทำให้เกมอ่ะดูตึงมากๆเลยล่ะครับ ดูเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆ ซีเรียสสุดๆเลย ซีเรียสอยู่ไม่ถึงนาที
何よ。
俺が叶えてあげる。
死になさい。
นั่นทำให้คุณเข้าสู่หน้าเลือกตัวละครหลักของคุณนะครับ ที่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิง น่ารักมากเลยนะครับ น้องผู้หญิงเนี่ย แต่คุณไม่มีความจำเป็นต้องมีเบลชิ่งเป็นของตัวเอง เพราะว่าทางที่ไปข้างหน้า ยังมาอีกเพียบ ใครๆก็รักเบลชิ่งนะครับ หาชื่อที่ชอบของคุณซะถึงชื่อหลักเขาจะชื่อฟาร์มเนียก็ตามแต่ มีชื่อมังกรที่ชอบในดวงใจกันหรือเปล่าล่ะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วล่ะ นั่นก็คือบูชูไอ้ยะนั่นมันซอโซ่ แล้วทำไมแปลงแค่หัว
あらら、そんなんじゃラドンを倒せそうにないわね。
เฮ้ยน้อยๆหน่อยสาวน้อยหากข้าคือร่างจริงงัวของเจ้าจะตกใจตายเหมือนจะเป็นเรื่องงามยามดีที่เราจะได้สัมผัสกับตัวเกมหลักสักทีนะ อย่างที่คุณเห็นแล้วครับเกมหลักของแนวนี้เป็นแบบ Tactical RPG
奥義を発動したいエリアに。
แล้วก็มี skill ให้ลากใส่ด้วยคุ้นเคยจัดผมนึกถึงบ ลูสลาม
報いを受けなさい。
นั่นมันดูดีมากเลยนะ
絶対に王国を救ってみせるわ。
โอ้ artwork ก็ดูดี ดาบใหญ่มาก งานเข้ายังต่อเนื่อง ใครมีอะไรให้ช่วยเหลือช่วงนี้มีคนเดือดร้อนแถวนี้เยอะจังเลยล่ะ นั่นมัน <laughs> เอ้ย อะไรกันวะเนี่ยสาวน้อย fairy ถูกกอบลินจับอย่างงั้นเลยกอบลินในเกมนี้ค่อนข้างดูที่จะมีภูมิปัญญาเลยนะครับเพราะรู้จักศิลปะการชิบาริด้วยพอมาฉากแบบโดนจับใส่ท่อนซุงอยู่ เทคนิคการลด detail อ่ะ
やってやる。
ฉันว่าแล้วเธอต้องเป็นเพื่อนร่วมทางใหม่ต้องเป็นสายฮิวด้วยจังหวะนี้
私が治癒の風で癒しましょう。
แม่เขาเรียกว่าประสบการณ์นะที่รักก็คือฮิวเป็นรูปกรวย เขาจะให้ฮิวตัวนางเอก แต่ว่า เราอยากฮิวไปด้านอื่นได้ไหม ไม่ให้ใช่ไหมไม่ให้โอ้ฮาไม่ได้เลยตอนนี้มีตัวบุกมี support แล้ว มี starter ที่ดูดี เอ้ยพวกนายก็มีตัวฮิวอย่างนั้นแหละฉันก็มีฉันเพิ่งได้มาเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันโชว์ให้ดูนี่
癒し
ฮิวกลับหลังได้ด้วย
を。
<laughs> ตู้ทำไปทำไมวะ
報いを受けなさい。迷子ですか？私についてきてください。
นั่นก็คือช่วงด่านแรกที่คุณได้เรียนรู้กับเกมเกมนี้มันไม่ยากมากโอ้มีตัวใหม่ด้วย ซามูไรเงามืดมิดได้มาอย่างนี้นายไม่มีเนื้อเรื่องให้ฉันเลยเหรอเพราะว่าฉันคาดหวังที่จะ ใช่เลยล่ะครับ สิ่งที่ผมวาดฝันไว้ นักฆ่าที่ น่าจะทำให้ผม
ほう、ただの人間と大差ないではないか。
ไม่คิดว่าฉันเป็นมังกรอย่างนั้นเหรอนั่นเป็นเพราะคุณยังไม่เห็นร่างมังกรที่แท้จริงของฉันยังไงล่ะถึงข้าคืนร่างจริงงัวของเจ้าจะตกใจตายช่วงนี้ถ้าคลิปเหลืองบ่อยก็คงไม่ต้องแปลกใจ
รอแป๊บ
สำหรับเกม Dragon Traveler นั้นตัวเกมหลักๆอย่างที่คุณเห็นจะเป็น Tactical RPG ที่คุณยิ่งถลำเข้าไปในด่านลึกๆมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งและยากขึ้นมีเรื่องให้คุณไปอัปเกรดฮีโร่ในทีมจะได้สู้กับพวกเขาไหวนะครับซึ่งรายทางนี้ก็มีนักผจญภัยที่พร้อมจะเป็นลูกทีมให้คุณแบบเยอะแยะมากมายเลยละซึ่งแน่นอนว่าสาวๆเป็นกระตักส่วนตัวผู้ชายก็พอไม่อยู่บ้างนะอุตส่าห์ได้เจอตัวหนึ่งอ่ะเป็นพี่ชายนางเอกแต่5 นาทีต่อมาก็ม่องซะแล้วอ๋อดียังมีอีกตัวครับนี่พี่คนนี้เท่มาก
サンの名において。
ผู้หญิงมีหลากหลายทางเลยล่ะที่ฮีโร่จะเข้ามาอยู่ในทีมของคุณไม่ว่าจะเป็นมาในแบบเนื้อเรื่องระบบกาชาของมันแน่อยู่แล้วหรือแม้กระทั่งในแบบ mailbox อันนี้ผมยอมรับจริงๆว่าค่อนข้างที่จะประทับใจเลยแหละคุณกดเข้าคลังจดหมายเพื่อจะรับของที่เกมแจกอยู่ดีๆดันมีเรซูเม่ของสาวเอลนักธนูที่ส่งมาเพื่อสมัครงานกับเราด้วยเว้ยเฮ้ยต้องบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างทำหลายอย่างอินโรมากๆเลยล่ะครับอย่างเช่นในตอนเริ่มแรกสุดนี้คุณไม่สามารถเร่งความเร็วในการต่อสู้ได้นะเฮ้ยต้องผจญภัยไปเจอเทพีที่ทำให้เราสามารถเร่งเวลาได้สักก่อนใช่ผมหมายถึง เทพีสาวคนนี้แหละ คุณได้รับนาฬิกาทรายแห่งโชคชะตานาฬิกาทรายที่เทพธิดาแห่งโชคชะตามอบให้ดูเหมือนว่าจะมีพลังในการทำลายกาลเวลาเป็นไอเทมที่ล้ำค่ามากเลยล่ะครับดูจากจุดที่มันกำเนิดมาก็ หนึ่งคือช่วยเร่งจังหวะการต่อสู้ให้คุณได้ในแต่ละแมตช์และที่ทำให้อำนวยความสบายที่สุดนั่นก็คือการเร่งเวลาหาทรัพยากร ระบบ idle ครับ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเกมนี้มีระบบ auto farm คือไอ้ด่านที่เราเล่นเป็น main หลักเนี่ยเราเล่นได้ครั้งเดียวครั้งเดียวผ่านเลยผ่านไปจนเจอด่านที่คุณยังไม่มีปัญญาที่จะสามารถสู้มันได้ ซึ่งสิ่งที่คุณควรทำคือพักไปทำอย่างอื่นซะรอคณะลูกทีมของคุณเข้าฟาร์มทรัพยากรมาอัพตัวเองให้แข็งแกร่งก่อนแต่แค่ความแข็งแกร่งด้านสมรรถภาพอย่างเดียวอาจจะยังไม่เพียงพอ จริงๆถ้ามากพอมันก็พอตัวคุณตันคุณตีใครก็ตายหมดผมก็แค่อยากบอกว่าการวางฮีโร่ในบางครั้งนั้นก็มีตำแหน่งที่จำเป็นนะครับอย่างเช่นแบบนี้ตอนเริ่มมาผมสู้ไม่ได้เลยผมสู้ไม่ไหวเมลิน่าเขาตีแรงจัดแต่พอเล่นอีกทีผมสังเกตว่าไอเนี่ยมันชอบ buff damage ให้ศัตรูตีแรงอะผมก็เลยย้ายแม่สาว assassin ที่เป็นนักล้วงของผมไปจัดการไอ้เจ้ากอบลินนี้สักก่อนผลปรากฏว่าตี้ทั้งตี้นี้กลายเป็นว่าเริ่มจะตีเบาลงแบบมากๆชิลเฉยกลายเป็นว่าผมชนะรอบนี้โดยการไม่ได้อัปเกรดอะไรเพิ่มเลยแค่สลับเลนเฉยๆเอาที่จริงช่วงบทนำเขาก็สอนไว้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการวาง assassin ให้ไปล้วงแนวหลังและการป้องกันการโดนล้วงแนวหลังโดยการเอาแท้งมาตั้งอัดหน้าเอาไว้มีแบบทดสอบภาคสนามด้วยอันนี้ผมชอบมากๆเมื่อ status ของฮีโร่คุณจำกัดก็แก้ปัญหาดูซิว่าคุณจะทำยังไงกับแมตช์นี้บททดสอบแรกการวาง assassin ให้ไปล้วงด้านหลังให้จงได้คือจำได้แค่ว่าถ้ามีแท้งกันไว้ข้างหน้าล้วงไม่ได้แน่เพิ่งรู้ว่าสามารถ ล้วงแบบเฉียงได้ด้วยคือถ้าไม่แวะเล่นบททดสอบนี้ผมอาจจะไม่ได้รู้บทการพลิกแพลงอะไรแบบนี้เลยโอเคเขาสอนว่าสาย range damage ถ้ายิ่งอยู่ไกลจะยิ่งยิงแรงขึ้นซึ่งถ้าเราวางตำแหน่งได้อย่างถูกต้องเราก็จะผ่านด่านนี้ไปได้ง่ายๆนะผมผิดอะไรกลายเป็นว่าวางตำแหน่งให้ทะเยงห่างจากศัตรูก็มีผลให้ damage แรงขึ้นด้วยเว้ยโอเคน่าจะต้องเรียนอีกยาวเพราะต้องเรียนอีกหลายบทแต่ตอนนี้ไปได้แค่3เพราะผมต้องไปผ่านเนื้อเรื่องก่อนผจญภัยผ่านเรื่องราวต่างๆที่ผมมองว่ามันก็เข้มข้นใช้ได้เลยล่ะถึงคุณจะเป็นนักผจญภัยที่มีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่อยู่ก็อย่าลืมที่จะแวะช่วยเหลือคนข้างทางด้วยล่ะเขาก็มีความเดือดร้อนของเขาเหมือนกันเนี่ยแม่สาวนี่นอนโดนเรือทับยังโดนปูหนีบอีกโอ้ยน่าสงสารมีความเสียหายมีความพังพินาศที่ใครหลายคนอาจจะไม่อยากให้เกิดขึ้นต้องมาทนเห็นสาวน้อยได้รับการบาดเจ็บนี่ผมรับไม่ได้ที่นี่เขาเล่นจริงเจ็บจริงกันเลยนะน่ะชุดที่ทนทานขนาดนั้นยังขาดได้เธอต้องรับการโจมตีที่รุนแรงจริงๆแต่ขอพูดสักหน่อยบางอันก็เอ้ยแม่สาวคนเนี้ย ลอยมาทั้งชีวิตเลยแต่พอได้สิทธิ์ปุ๊บวิ่งสะดุดก้อนหินโอ้ แต่ก็ดีดีไม่มีอะไรดีดีโดยรวมก็นั่นแหละครับเสริมทัพของคุณให้แข็งแกร่งจัดตำแหน่งวางทัพในการเริ่มสู้ของคุณให้ดีๆอ้ออย่าลืมอัปเกรดตัวละครหลักของคุณด้วยนะเขาจะเป็นมังกรตัวน้อยๆคอยเสริมการโจมตีให้คุณในแนวหลังซึ่งมีหลากหลายฟอร์มเลยให้คุณได้ปลดล็อกอันที่จริงก็มีดันเสริมเพื่อหาทรัพยากรเพิ่มเติมนะคุณน่าจะคุ้นเคยกันดีระบบ PVP Arena ที่เอาไว้ท้าทายทีมอื่นๆไล่ตบไอ้พวกทีมคะแนนต่อสู้ต่ำกว่ามันก็ฟินดีอยู่หรอกแต่ไอ้พวก top 10เนี่ย <laughs> ไว้ก่อนและแน่นอนถ้าอยากแข็งแกร่งไปอีกแบบขั้นสุดๆแล้วก็กาชาช่วยได้เยอะไป10 roll แรก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แอนิเมชันการสุ่มเป็นไงแหละ
โคตรเท่อะ
海を抱きしめて。
โอ้
โคตรเท่โคตรคูล
ไซเรนไซเรนโอ้โหผมจำได้ว่าการเจอครั้งแรกผมโคตรไอ้นี้เลย
เริ่มแบบไหน
ไหนวะ เนี่ยนอนแบบว่าโดนเกยตื้นอยู่โอ้น่าสงสารมาก
ยิง
โอ้โฮ
อื้อฮือ
โอ้แล้วกูมองไม่เห็น
นั่นปู
แล้ว
แม่ง
หนีบใช่ไหม
ปูหนีบนิ้วด้วย <chuckles>
ปูหนีบ
อุ้ยเซ็กซี่
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เสื้อก็ไม่ใส่ เซอร์วิซจัด
รู้ว่า
ก้อนหินมีอยู่ทุกที่จริงๆเลยแม่ง
ไอ้นี่มัน <laughs>
<chuckles>
เฮ้ยมาตัวอะไร
ใครมา
การตายไม่ใช่เส้นชัยของฉัน
มาแล้ว
โอ้โ
กูน่า
ใครวะ
ฮ
โอ้โฮ
เชี่ยตัวแบบนี้กูอย่างชอบเลย
จะขอเขาเป็นเมีย
อืม
เฮ้ยใครอัญเชลี
มา
โอ้ย
อัญเชลี
เออ
เดี๋ยว
โอ้โฮ
นะเมื่อกี้กล้องไปไหนนะชื่อว่าอีฟรีด
โอ้
อ๋ออีฟรีดไอ
เออ Ifrit
เทพอีฟรีด
โอ้สวยว่ะ
ตัวไหนดี
เหี้ยตาก็สวยชอบตัวไหนเปิดตัวนั้น ชอบการแพนกล้องตัวไหนก็กดตัวนั้น
ชอบ วัด อ๋อเขาวัดกันอย่างงี้เหรอ
<laughs> อ๋อ
กูชอบการแพนกล้องแหละมันขึ้นขึ้นลงอย่างเงี้ย
อืม โอ้โฮ
โอ้โฮ ผมโหลดเลยผมโหลดเลยเดี๋ยวผมโหลดเลย
ทำไมมันคิดอย่างงี้ได้ยังไง
ไอ้นี่ 10 โลก็ได้แล้วเอ้ยสะสม
บอกเลย มาแล้ว SSR คนเห็นไหมมันสปอยมันส
SNR 5คน what
โอ้โฮ
ปอย
มัน
แสดงว่า
มาแล้ว
spoil แล้
เป็นตัว
อะสิ
วจะได้รุนโอ้โห
ใหม่
สลิงเกาะ
จะเห็นความจริงในเปลวไฟมาแล้วไฟลุกไฟลุกโอ้
โอ้ไฟว่ะ
โอ้โฮ
ไฟแตก
อีกตัวหนึ่งเปล่า
ธาตุไฟแตก
เราเหลือนี่เรามีเพชรเหลือนี่
ธาตุไฟแตกธาตุไฟแตก
ไฟแตกอะไรใครมาแตกกันตรงนี้เนี่ย
บีเรามีเพชรเหลือนี่
ไอ้นี่คือ
หายใจไม่ออก
หน้าผาสองหน้าผาไอ้นี่เหวลึกเพราะว่าถ้ากระโดดลงไอ้นี่บ้อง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 ถ้าโดดว้าวล่วงงี้
<laughs>
<chuckles>
สัมผัสการผจญภัยของมังกรผู้ชั่วร้ายพร้อมสาวๆกันได้แล้ววันนี้กับ Dragon Traveler โหลดกันได้แล้วที่ด้านใต้ description นะครับ